วันนี้ตื่นแต่เช้ามาตักบาตรทำบุญเลยค่ะ แล้วที่หมู่บ้านจำปาสักตรงนี้นะคะ ทุกเช้าเนี่ยพระเนี่ยเขาจะตีระฆังก่อนตอนประมาณหกโมงกว่าๆประมาณตีระฆังประมาณห้าครั้ง และเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้รู้ว่าเดี๋ยวพระเนี่ยกำลังจะเดินออกมาบิณฑบาตแล้วก็มาตั้งแถวอยู่หน้าบ้านตัวเอง
เช้าๆแบบนี้มาปั่นจักรยานเล่นในเมืองจำปาสักค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในเมืองจำปาสักมีแต่ตึกเก่าในสมัยยุโรปให้เห็นกันอยู่บ้าง เพราะ laos เองเนี่ยก็เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ส่วนตัวอาคารที่เป็นจุดเด่นที่นี่ก็คงหนีไม่พ้นตึกสีขาวและเหลืองที่ตั้งอยู่คู่กัน ซึ่งตึกนี้เป็นตึกของเจ้าเมือง laos สมัยก่อน ของเจ้าบุญอุ้มและเจ้าบุญอ้อม ซึ่งสมัยฝรั่งเศสปกครอง laos ได้แต่งตั้งเจ้าบุญอุ้มให้เป็นนายกรัฐมนตรีของ laos อีกด้วยค่ะ
ตื่นเช้ามาได้ตักบาตรรู้สึกก็ดีนะยังมามาถึงประเทศ laos แล้วก็แบบเราก็ยังได้ทำบุญด้วยแต่เช้า เพราะว่าอยู่กรุงเทพเนี่ย เพชรว่าไม่ค่อยได้ตื่นเช้าขนาดนี้เลยอะแล้วก็ดีด้วยที่เราปั่นจักรยานออกมาชมหมู่บ้านนะปั่นรอบเมืองหมู่บ้านก็ได้เจอเด็กๆที่เขากำลังจะแบบเตรียมตัวไปโรงเรียนกัน แล้วก็เจอเด็กคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ ก็เลยให้เขาซ้อนท้ายมาเลย ปั่นไปส่งที่โรงเรียน แล้วคุยกับเขาชื่อชื่อน้องนุชน้องนุชบอกว่าโรงเรียนที่นี่เนี่ยเขาเปิดแบบเอ่อเข้าเรียนกันแปดโมงเช้าก่อนสวัสดีค่ะ สบายดี สบายดี อันนี้เมล็ดกาแฟจากที่ไหนคะ
ที่จริงภูเพียงบริเวณครับ
อยู่ตรงไหนอะคะ
อ่า อยู่เมืองปากซอง
เมืองปากซอง
แม่น กะจาก ห่างจากปากเซสามสิบแปดกิโลเมตร
สามแปดกิโลเมตร อ๋อเมล็ดกาแฟปลูกที่นั่น
ใช่ที่
ดูสิ สีเข้มมากเลย ดีจริงๆมา laos ก็ได้กินกาแฟ laos ค่ะ
เช้าๆแบบนี้ได้เจอรอยยิ้มผู้คน เพราะว่ามันทำให้การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่สดใสจริงๆเลยค่ะ
แล้วก็จุดหมายปลายทางของเราวันนี้จะไปเที่ยวที่ดอนเดช ถามพี่หมูดีกว่า พี่หมูเป็นพ่อบ้านของที่นี่นะคะ พี่พี่หมูไปไปดอนเดชไงอ่ะ
คือ คืออย่างนี้คือแต่ก่อนเมืองจำปาสักเนี่ยมันมันจะเป็นเหมือนเกาะ เลยแหละ มันเข้าออกไม่ได้ ถนนถนนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย
อืม
มันเพิ่งเสร็จตอนสี่ปีที่แล้วนี่เอง แต่แต่ก่อนคนจะมาจำปาสักต้องไปนั่งเรือ
อ๋อค่ะ นั่งเรือข้ามมา
ข้าม ข้ามใช่
อืม
นั่งแพขนานยนต์ ซึ่งซึ่งที่พี่จะบอกก็คือว่าวันเนี้ยถ้าเกิดไม่อยากไปปักเซ ไม่อยากอ้อม
อืม
ก็ ก็ไปขึ้นเรือนะเที่ยวละหกร้อย พอข้ามเรือ
ค่าข้ามหกร้อย
จุดนี้ใช่ไหมก็จะไปที่ท่าเรือบ้านม่วง จากบ้านม่วง
อืม
ก็จะออกไปที่ถนน เอเอเหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ย ซึ่งเป็นถนนที่จะไป หลีผีคอนเพลงดอนเดชดอนโขง
อืม
ซึ่งจะจะจะ save ระยะทางไป เจ็ดสิบห้ากิโล
โอ้โห save ไปตั้งเยอะ
แลกกับเงินหกร้อยบาท ถ้าเราคิดเนาะเราก็จะคิดว่า สี่ปีที่แล้วเขาอยู่กันแบบนี้
เขาก็ข้ามเรือข้ามไปข้ามมาอยู่
อ่าใช่ใช่มันมันก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเออ
อืมแล้วตรงตรงไหนที่ตรงเขาเรียกว่าลีพีคะ
เมืองจำปาสักเนี่ยมา
อืม
ลงมาเนี่ยลงมาใต้สุดสี่พันดอน
อืม
ซึ่งไอ้พวกกลุ่มสี่พันดอน ดอนเดชดอนโขงเนี่ยเป็น ดอนแปลว่าเกาะเนาะดอนเดชดอนโขงเนี่ยเป็นเกาะหนึ่งในสี่พันดอน
ค่ะ เอาเหรอ
อ่าสี่พันดอนก็คือมันมีมันเป็นมันเป็นปากแม่น้ำแล้วมันเป็นเกาะ คือปากแม่น้ำโขงมันใหญ่มาก มันก็เลยเกิดสันดอนขึ้นมา เขาก็เลยเรียกว่าสี่พันดอน
อื ม
ซึ่งซึ่งดอนเดชดอนโขงเนี่ยคือหนึ่งในสี่พันนั่นแหละใช่
อ๋อ คือสี่พันดอลนี่คือของเราอย่างเดียวเลยเหรอ
ของเราอย่างเดียว ติด
อ๋อ
อ่าติดพรมแดนเขมร ตรงนั้นก็จะดูได้ดูโลมาอิรวดีด้วย
อืม
โลมาอิรวดีมัน
หน้าเนี้ย
มันเป็นโลมาน้ำจืด ที่ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้ว ชาวบ้านเรียกปลาข่า
โอ้ ปลาอะไรนะคะ
ปลาข่า
ปลาข่าเออ
อ่า
อยากไปเห็นอ่ะ เพชรว่าเพชรจะลองเสี่ยงดูไปดูเผื่อเราจะได้เจอโลมาอีราวดี
อืมก็ต้องถามครับว่า ว่าขึ้นมาไหมช่วงนี้
ปลาข่า ขอให้ขึ้นมาโชว์ตัวนิดนึง
หลังจากที่ได้ข้อมูลการเดินทางจากพี่หมูแล้ว เราก็ตั้งใจว่าจะเอารถไปลงเรือขนานยนต์กัน แต่โชคไม่ดีค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนัก ทำให้เราไม่สามารถนำรถลงไปได้เลย เลยจะต้องเปลี่ยนแผนการเป็นการขับรถเข้าไปทางปากเซแทนค่ะ
ทางเลือกที่หนึ่งของเราไม่เป็นผลสำเร็จเราเลยต้องมาเลือกทางที่สองนั่นคือเราก็ต้องขับรถอ้อมเข้าปักเซเป็นระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามสะพานไปปักเซแล้ว เป็นสะพานใหญ่ที่ เพิ่งเห็น ในเมือง laos ข้ามแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ สะพานยาวๆไป ความแตกต่างกับจำปาสักอย่างเยอะ
แค่ข้ามสะพานลาวมา
เออ ข้ามมานี่ทุกอย่างคือเป็นเมืองขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเหมือนเป็นเมืองหลวง อ่านี่จำปาสักเมื่อก่อนเป็นเมืองหลวงของ laos โทษนะคะ ไปบ้านนากระสังไปทางไหนคะ
อ๋อขี่ไปเลยแล้วก็ฮอดไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เจอไฟแดงเลี้ยวขวา ขอบใจหลายเด้อ ระยะทางจากจำปาสักไปบ้านนากระสัง ระยะทางเกือบ สองร้อย กิโลเมตร เราใช้เวลาเดินทางเกือบ สาม ชั่วโมง เพราะว่าถนนก็ยังไม่ค่อยดี เป็นหลุมเป็นบ่อ รวมทั้งสัตว์ทั้งหลายที่ออกมาเดินเล่นอยู่บนท้องถนนเป็นระยะระยะด้วยค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วตกหนักด้วย เรายังไม่ถึงไหนเลย เพราะเราต้องขับอย่างช้าๆ เพิ่มความระมัดระวังเป็นสองเท่าเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ฝากรถแล้ว เราก็จะฝากไว้หนึ่งคืนก็ แปดสิบบาท แล้วก็เดินไปประมาณ สองร้อยเมตรก็จะถึงท่าเรือที่เราจะข้ามไปแล้ว ค่าจอด ขอบคุณ ขอบใจ <laughs> ขอบใจหลายๆ เด้อ ไป่ะ ลุงไปไปดอนคอน ดอนคอนเท่าไหร่คะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคน คนละสามพัน ไป เราได้ตั๋วแล้ว เราได้ปี้แล้ว ปี้ เราได้ปี้ อ่ะค่ะ แจกปี้ให้เพื่อน แจกปี้ให้เพื่อน ปี้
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 <laughs> โดยสาร
เอา
ปี
ปี้คือตั๋วโดยสาร
แล้วถ้าปี้ของไทย
นี่ ปี้ของไทยคือ
เออ
เออ
คือปี้
<laughs> ก็คือปี้
<laughs>
เป็นไง ได้นั่งเรือชมน้ำโขง
ดีค่ะ
<laughs>
แรก
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ด้านหลังของเราตอนนี้เนี่ยคือดอนเดช ส่วนด้านหน้าของเรานี่คือดอนคอนที่ที่เราจะพักคืนนี้ อุ้ยจ้ะ ถึง ไปเก็บข้าวเก็บของเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปหาอะไรทำกัน อ่า
สบายดี
สบายดี
แท็กซี่
ตุ๊กตุ๊ก
ย่า
ใช่ไหม
จ้า
เท่าไหร่คะสิบ
นี่ดิ
สิบพันกีบ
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 รอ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 พวกนั้นนี่
พี่คะ ไปดูโลมานี่ไปดูตรงไหนเนี่ย
ฟังเขมรครับ
อ้าว ต้องไปข้ามไปดูฝั่งเขมรเลย มาทีเดียวก็ได้เที่ยวสองประเทศเลย
ดูไปเอง
ทำไมต้องไปดูปลาขาที่ฝั่งเขมรนะ
มันดูไม่ได้มันไม่ใส่ย่ำย่ำย่ำหนาแรก หนามันหนาฝนมันต้องปลาคามันเขาฟังเขมร
อ๋อ บอกว่าหน้าฝนเนี่ยปลามันไปอยู่ฝั่งเขมร เพราะฉะนั้นก็เป็นโชคดีของเราเหมือนกันว่าเราก็ได้เที่ยวอีกประเทศหนึ่ง แบบแตะๆนิดนึง ตอนนี้เรา adventure สุดๆเลยนะ ฝนตก แล้วก็เพื่อนร่วมทริปของเรากระเป๋าเปียกก็ต้องสละเสื้อกันฝนไว้คลุมกระเป๋าที่มีกล้องไว้นะ แล้วก็ ก็ใช้ใบไม้มาบังแทน แต่ตอนนี้จุดนี้เริ่ม <laughs> จุดนี้เริ่มซาแล้ว โอเค
ดูนี่ครับ
นี่เราจะไปดูปลาโลมานี่เราลงทุนกันมากเลย <laughs> ฝนหมดแล้ว
ฝนหมดหมดละ แต่ดูปลาโลมาแท้
ทริปนี้มันมากอะ ชอบชอบ ลุยลุย
เอาฟังคอมเมนต์บ่
สบายด
โชคดีโชคีดี
ก่อนออกเนี่ย
เปียกทั้งใบเลยค่ะ
ตอนออกเนี่ยน้ำแดงหมดแล้วนะ แต่นั่งไว้เลยฝนตก มีน้ำแดงว่ะ
โอ้ย มึงบนอะไรเดือดบนบนตาชีเนาะ เลือกคนโอ้ยแขกออกไปบ่มี
พร้อมไปดูปลาโลมาอิราวดีหรือยัง พร้อมพร้อมพร้อมลุย นี่ซ้ายมือเขมรแล้ว การดูโลมาเนี่ยก็ต้องอาศัยดวงเหมือนกันว่า เราจะได้มีโอกาสพบเจอ โลมาอิราวดีกลุ่มสุดท้ายหรือไม่ เพราะว่าพี่เขาเขาบอกว่า บอกว่าอะไรนะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วย ไหนโลมา เรามองทางนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นเราไปอยู่กลางน้ำกับเผื่อจะได้เจอโลมาเขาบอกว่าเห็นเห็นอยู่มั้ง นั่นไง เมื่อกี้เห็นตัวขึ้นมาหน่อยนึงเองอะ แต่ว่ามันไกลมากอะ การที่เราจะมาดูสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมี อันใจเย็นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะโผล่มาตอนไหน ตื่นเต้นอะ กลัวว่าจะกรี๊ดกราดเสียงดังแต่เมื่อกี้แอบถ่ายได้เห็นจริงๆนะ แต่รูปมันค่อนข้างไกลมากยังไงเดี๋ยวรอดูเลย และตรงนี้นะคะตรงโขดหินกลางแม่น้ำโขงเนี่ยก็สามารถที่จะมาแวะดูปลาโลมาได้เหมือนกันเป็นวิวพาโนรามาเลย สวยมาก บางครั้งการเดินทางที่จะตั้งใจไปพบหรือไปเจออาจไม่ได้เป็นไปทุกอย่างอย่างที่ใจคิด แต่นี่มันก็คือเสน่ห์ของการเดินทางที่ทำให้เราสนุกกับมันกับเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ค่ะ เราไม่ผิดหวังกับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผนแต่เราสนุกกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะการเดินทางทำให้เราเรียนรู้โลกกว้าง nla journey